สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาชวนทำเมนูซี่โครงหมูทอดกระเทียมไร้น้ำมันค่ะ วันนี้โบใช้เป็นหม้ออบลมร้อนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่าเป็นเตาอบเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ อย่างแรกก็โขลกกระเทียมกับรากผักชีให้พอหยาบๆนะคะ แล้วก็สามารถใส่พริกไทยบดได้เลยตามชอบนะคะ แต่ว่าบ้านโบเนี่ยมีเด็กเล็กนะ โบก็เลยไม่ใส่นะคะ เครื่องปรุงรสของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีซอสปรุงรส1ช้อนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนค่ะ จากนั้นก็ซอสหอยนางรมอีก1ช้อนนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อตัดรสเค็มนิดนึงนะคะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวทรายแดงก็ได้นะคะ แล้วเราก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลเนี่ยละลายให้หมดเลยนะคะ ชิมแล้วก็ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ เราทำน้ำหมักแยกไว้ต่างหากแบบนี้เราก็จะสามารถชิมรสได้เนาะ ซี่โครงหมูนะคะ วันนี้โบใช้ประมาณ800กรัมนะคะ ล้างเอาพวกคราบเลือดแล้วก็เศษกระดูกต่างๆออกก่อนนะคะนะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พยายามนวดนวดนวดให้น้ำซอสเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อหมูเลยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นหมักไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ พอครบเวลานะ เราก็เอามาวางเรียงในหม้อนะคะ จะลองฟอยล์แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะไม่ลองก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะคะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไฟ 180 องศานะคะ ใช้เวลาในการอบเนี่ยประมาณ 25-30 นาทีค่ะ อันนี้ผ่านไปประมาณ 15 นาทีนะคะ เราก็กลับด้านนิดนึงนะ เพื่อที่ให้สีเนี่ยสวยดีทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าข้างล่างสีมันยังแบบขาวๆอยู่เนาะ อาจจะดูไม่น่ากินนะคะ เราก็เอาข้างล่างขึ้นมาอบนะคะ จากนั้นเราก็อบต่อจนสุกเลยนะคะ ก็ดูว่าได้สีที่เราพอใจแล้วนะคะ ก็พอนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาสีสวยหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ก็อยากให้ไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ